หมดจานหมดจานหมดจาน ตาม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  โอ้ยังไม่หมดเลย หมดจาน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  ไป จานหมดจานหมดจานหมดจานไป จานไปด้วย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 
ก็จำด้วย
ล้างจานด้วย
มันต้องเป็นหัวล้างจานใช่ไหมล้างจาน
เราอยากผู้หญิงแก่กว่านี้
เป็นยังไงครับพี่ทูลซอสข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นในวันนี้
อร่อยเจี๊ยบ
วิ่งมาทำไมล่ะเขาระยะไกลอยู่เมื่อกี้
เอาชีวิตต้นใหม่ไง ปีใหม่ไง
ไปทำงานได้แล้วเนี่ยเขารอเนี่ยเขาเข็นมาเนี่ยเขาเข็นมาไปช่างได้แล้วนี่ป้าเดี๋ยวผมช่วย ทำงาน
อะไร
สังกะสี2 โลไป200พลาสติกสีพลาสติกใส8 โล
ไปไม่ไหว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 เดี๋ยวเจ้าของก็เดี๋ยวมาบอกอีก ก็ไม่